นี่ลุย Channel โอ้
ผ่านวะ แล้วเอาขึ้นไปพอดีนั่น เออ
มาแล้วผู้บ้านก็มาแล้วจ้า เก็บเก็บหินเหล็กไฟเก็บหินเหล็กไฟครับ
เจ้าใครละวานั่น
สวัสดีครับผมไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ
เกิดอะไรด่วนๆอีก
ยังอยู่ในรถเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะกำลังจะ กลับบ้านยังไม่ได้กลับบ้านเลยพี่น้อง
ยังไม่ได้ออกจากยโสเลยพี่น้องตอนนี้
เอาเอาของไปฝากให้ นี่ลุยกับพยาบาลเขากันแล้วกำลังจะกลับบ้านนี่ลุยโทรหาแบบเร่งด่วนเลยนะคะ
คอยคิดไว้อยู่ เจอยู่สั่งยังอีกแล้วอ่ะ
เพราะว่าคุณสองเข้าไปแล้วก็เขาไปนั่งเนาะ นั่งก็เลยโทรหาแบบเร่งด่วนมากเลยนะคะโทรมาคืออยากกินอะไรพ่อ
อยากกินเป็ดย่างครับมียก เอ็ม เค ครับผมพี่น้อง
อยากกินเป็ดย่างก็มีโยเอ็มเคเพราะว่า
น้องว่าน้องสั่งบ่ได้ทางแก๊บบ่เรื่องไหน
แม่ค่ะยูเกียยูฟูดแพนด้ายูไอ้นี่บ่มีเลยนะคะมันไม่มีมีหยกแล้วก็
ครับผม
เป็ดย่าง เอ็ม เค นะคะก็เลยโทรมาบอกเร่งด่วนว่าอยากกินแห้งมาสั่นก็เลยว่าอยากกินกระบอกสิกลับไปซื้อให้ทันทีเลยก็เลยวางสิ
ก็เลยเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวรถกลับนะครับไปที่โลตัสกัน เอ็มเค
อืม
เนาะ
แม่พี่น้อง
ไปซื้อ เอ็ม เค ไปซื้อสั่งแบบสั่งกล้องล่ะรู้สึกว่าแพนด้ากับพี่สั่งไม่ได้มั้งแพนด้ากับไอ้แก๊ปฟู้ดหรือว่าไลน์แมน
มันมันบ่มีมันบ่มี
น้องว่าบ่มีป่ะ
แม่น้องบอกว่าบ่มี
อ๋อ โอเค
อยากกินแห้งมาสั่นก็
เราก็จะไปฝากที่ตรงที่กันไหมพี่น้อง
เดี๋ยวจะกลับ จะกลับไปซื้อให้โดยด่วนเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ครับผมไปเลยครับ
อยากกินเป็ดย่างมาสั่นพี่น้องเบิ่ง เป็ดย่างกับมีโยกนะคะ
เป็ดย่างเอ็ม เค เป็ดย่าง เอ็ม เค
เป็ดย่าง เอ็ม เค เพราะว่าอยู่แก้วฟูดอยู่ฟูดแพนด้ามันบ่มีสั่ง
ล่าล่าสุดอะไรนะใครส่งอะไรมา
ล่าสุดล่าสุดพยาบาลฝากซื้อหูฟังไอโฟนมาสั่น
จะแบบไหนแบบแบบไร้สายบอกถามเรา
อ๋อมันจะมีแบบเดียว
บ้ามีหลายแบบดิ <laughs>
เดี๋ยวถามแล้วกันแบบไร้สายว่าหรือแบบใดฝากซื้อหูฟังไอโฟนนะจ้ามาจ้ะ
ไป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  ไปร้านบานาน่า อืม ร้านบานาน่านะจ๊ะ ล่าสุดพี่น้องพี่บ้านฟินแลนด์นะครับผม บอกว่า ฝากซื้อ ฝากซื้อหูฟังแนวท่าน ได้แล้วยังจ๊ะ
กำลังค่ะ
พี่บ้านฟินแลนด์ฝากซื้อหูฟังมาท่านพี่น้อง
เพื่อนกำลังมา พี่ค่ะฝากซื้อหูฟัง
<laughs> ฝากมา ครับเริ่มซื้อยังไงแพ้วอ่ะ
เลือกซื้อไม้คัดฟันให้แพ้วสิเดี๋ยวไปซื้อไม้คัดฟัน
แล้วก็จะไปซื้อไม้กันฟันให้แพรวพราวด้วย
ไอโฟนสิบสอง
ฟังตัวนี้นะคะ
ครับผมโอเคครับ
หกร้อยเก้าสิบบาท
หกร้อยเก้าสิบบาทจ้า
สแกนจ่ายนะคะ แม่ของน้ำตาล
โอ้
ค่ะ
ล่าสุดนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ฝากซื้อของ ใช่ไหม คุณพี่ เอฟ ซี ฝากซื้อของนะครับผม ฝากซื้อของให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นแรกพี่น้องแล้วก็คุณนิลุยนะครับแล้วก็คุณหัวหน้าแพรวนำนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า เจ็ดเจ็ดสอง ห้าศูนย์สี่สี่ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็แล้วก็จัง เอาไปหายเนาะ
อ๋อไม่ค่ะ
นี่นะครับผม เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์นะครับ จากพี่อะไรเย้าจากพี่อะไร
หกร้อยเท่าไหร่นะคะ
อันนี้จากพี่สุราวันนะครับพี่น้อง จากพี่สุราวันนะครับขอบคุณพี่สุราวันมากนะครับผม วันเป็นคุยกับเขาไล่สดอยู่พี่น้องวันนะครับผม เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปซื้ออะไรต่อให้แพลวอีกนะครับเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> ตอนนี้เป็น
คุยก็ผีแล้วอยู่
ตอนนี้เป็นอะไรนะตอนนี้เป็นเหมือนเหมือนแก๊ปนั่นเราอะแก๊ปจากทางบ้านนั่นเราอะ
เอ้ยถ้าเป็นเก็บ
แก๊ปโบ๊ทยาวอะ
<laughs>
ไปครับผม เอาไปซื้อให้
อะไรมันมาเอาแบบนี้มันลูกสายตามันมามีมัน
จ้า
มันอยากเห็น
นี่นะฮะสี่อันนะครับ
ค่ะ
ไปกันครับผมพี่น้อง
ขอบคุณพี่สุลาวันด้วยนะคะเนี่ย
โอเคโอเคครับผมขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้วได้ครบแล้ววันนี้เราก็แวะที่เซเว่นนะไม่ถ่ายเมื่อกี้
ได้มาหมดแล้วนะคะ อันนี้แล้วที่เซเว่น
มีอะไรบ้าง
มี อัน ที่แค่หูแล้วก็
คิดตำบัตรอ่าแล้ว
ไม้ขัดฟันของแพ้วๆนะคะแล้วก็ทิชชู่เนี่ยแหละค่ะ
ในการฟัง
อันนี้การของผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับผมหูฟังเราโอเคครับผมแล้วก็ไป
หูฟัง
เจอกันที่หน้าตึกอีกครับผม
เมื่อกี้เจอ เอฟ ซี ด้วย
เอฟ ซี เซเว่นเป็นเซเว่น
มีเห็นแม่ค่ะเพลงงานสิบเอ็ดเพิ่นทักพอดีมันมาขอให้พี่ยุ้ยพี่แพรแล้วก็พี่บิงหายไปนะคะเพิ่นว่าพี่น้อง
ครับผมครับขอบคุณครับผมไปพี่น้องไป
ไปค่ะเจอกันหน้าตึกเหมือนเดิม
มาถึงแล้วจ้ะ มาถึงแล้วจ้ะ พี่น้องคนนี้ตั้งแต่พี่น้อง แล้วก็จอดที่เดิมแล้วก็จอดที่เดิม
แต่ก็ต้องหาไหนอยู่เนี่ยตามมาแทงอะไรได้ไหมเยอะอย่างนี้
มีเน็ตยังวะ
เออ
เขาเจ้าจะว่าห่วย
เออ
คือมีแต่เจ้าเก่ามาฝากด้วยนะเจ้าจะว่าเลย
มาอีกแล้วพวกนี้เขาเจ้าสิว่าด้วยเนาะ
อันนี้ของของของพี่บานนะครับเนาะพี่บานสุราวันนะครับผมจากจันทบุรีใช่ไหม
นี่ของพี่บาน แมนแล้วเราจะเอาไหนพี่เราบอกว่าให้เราเลือกเอาอันนึงเขาจะกินยัง
อ๋อโอเคโอเค
เรากินอันนี้แหละเนาะ
ไม่กินสิเออนั่นก็ได้แล้วแต่เธอ
อันนี้
โอเค
เนี่ยขอบคุณพี่บานจันทบุรีมากๆเลยนะคะโอนเงินมาให้เย้าอันเป็นสุราให้อันฝากกันให้แพ้วให้พยาบาลแล้วก็ให้น้องนิลุยนะคะแล้วก็อันนี้ของ
น้องเย็น
ได้ครบอยู่ดอกพี่น้องรอบนี้
ไปอีกไปอีกรอบนึงเขาจะว่าห่วย สอง
พวกนี้มาดูค่ะเขาจะจนแม่เมืองละคุณ
ฮะ
มาอีกแล้ว
รอบที่อะไรล่ะมึงนี่
หนึ่งสอง
นะฮะ
สอง
เชียร์อยู่เบื้องนี้ต่าง
สองว่าขึ้นมาดูแท้บาท
หมออยากฝากว่าฝากได้ห้องเดียวห้องเดียวนี่เนาะ
เออ มันโทษสั่ง
ท่านไหนกะท่านไหนออกหอจะสูเลยพี่น้อง กำลังกำลังสิครับออกกำลังสิออกจากกระทรวงพี่น้อง นะครับไปอีกแล้วนะครับผม ไปอีกแล้ว ใช่หลักไอ้นี่พี่บัน หูฟังเขาใช่ไร
ว่างถ้าพี่เรา
สามกล่องนะครับ ไปอีกหนึ่งรอบนะครับ
เดี๋ยวเคลียร์อันนี้ก่อน
สองศูนย์เจ็ด เขียนสองศูนย์เจ็ดซื้ออะไรสองศูนย์เจ็ด ห้อง จ้า
คิดด้วยกัน
เออเออ แมนแมนเย็บใส่กัน
โอ้ยเต็มกระเป๋าเลยปากกาเรา ไปอย่าหลงว่างไว้ดิ
อ่ะกัน
ชวนชวนปากกาเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้ก็เย็บใส่กัน สองศูนย์เจ็ดกัน
ฟังเพลงเหรอรักปีโป้
เดี๋ยวบอกน้องก่อน
รักเหรอสาวคู่รักเอบัวใหญ่มัน
บอกว่าไง
รักที่นั้นตอนรักปีโป้
พี่บาน
จันทบุรี
วันรักปีโป้อะไร นั่นแหละอีกเอาเคยฟังมาตอนนี้
เดี๋ยวจะมีคนมาเอาอีกอะค่ะ
ครับเด็ก
จ้ะโอเคเนาะ เย็บเย็บติด
ชื่อชื่ออะไรรู้ไหม
สัญญารัก
โอเค
นามสกุลมาศ
ไปไหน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  โอ้ยยาวลูกยาวจริงยังไม่ติดข่อย สายนี่ลุยอยู่ไหน นี่ลุยบอกว่ามายืนหน้าข้างหน้าต่างด้วยนี่ลุยบอก
นี่ว่าจะออกมา พี่บอก
อ่า ห้องที่สี่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ดิ
ใช่ล่ะมาแล้วเด้นี่
ส่งของแล้วเหรอทงแล้ว
แล้วล่ะเด้ แม่เพิ่นกำลังเอาขึ้นไปสิได้กินเร็วเร็วพอดีตอนนั้น
เออเดี๋ยวยามไปหา <laughs> คนนี้เลยคนนี้เลยเดี๋ยวซูมไปนะเดี๋ยวซูมไป
แล้วเพิ่นเอาขึ้นไปแล้วนะพอดีก็สิได้กินร้อนๆพอดีเป็ด
อ่า
อ๋อคือมาถึงเวลาเลยพอดีเพิ่นกำลังเอาขึ้นไปเด่นเนาะ
เออ เข้ากันมาแบบมันแล้ว นั่นไงนั่นไง
ไป
มาแล้วนี่ลุย นี่ลุยชาแนล โอ้
ผ่านวะ เพิ่นเอาขึ้นไปพอดีนั่น
<laughs>
เออ
มาแล้วผู้บ้านก็มาแล้วจ้า
พอดี
เก็บเก็บหินเหล็กไฟเก็บหินเหล็กไฟครับ
เจ้าใครละวะนั่น เจ้าใครละวะ
แก๊ปหินเหล็กไฟพี่น้อง <laughs>
ได้หมดตัวยางอยู่รอบนี้
แก๊ปหินเหล็กไฟนะครับแก๊ปหินเหล็กไฟ
ค่ะ
<laughs>
ซาเร็วซาเร็ว
กลับบ้านในไวเด้อ
เอาไปแข่งกีฬา เพิ่นเอาขึ้นไปละลาสิได้กินพอดีล่ะ เพิ่นเอาขึ้นไปแล้วว่างัน จะได้กินฮ้อนๆพอดี
แซ่บบ่บักม่วงพี่บ้าน อ้าย <laughs> มาไป
กลับแล้วสู้ๆนะคะ
กลับแล้วครับ
หายไวๆค่ะ
ครับผม
เอากลับว่าเดี๋ยวลาเสียเลยไปหาหน้าเลย
เดี๋ยวจะซื้อของมาให้เมลี่อยู่ จ้าขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับผม
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไปพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ
เห็นรอยยิ้มของไอ้
ก็เราก็ดีใจ
บ่ถือว่าเป็นคนป่วยดอกพี่น้องเนาะ
เฮ้ยมาเล่นซื้อมากักตัว
แม่นเดี๋ยวก็เศร้าแล้วเพราะว่าบ่มีไข่จะคนแล้วนะคะเดี๋ยวก็หายแล้วนะคะ
ครับผม โอเคจ้า
ถึงบ้านแล้วนะคะ นั่งรถทั้งวันนะคะวันนี้สรุป ได้เบิดทุกอย่างที่คนป่วยอยากได้
<laughs> ครับผมแล้วก็เกือบไม่ได้กิน
เพราะว่าเพิ่นเอา
ไปส่งพี่ทองสลับห้องบ่
มัน อันบ่มัดใส่กันไปแล้วมันหลุดออกเพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าไปส่งห้องใดสรุปได้กินแล้วนี่เลยบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ
จ้า
อยากกินหยังขอแค่ให้บอกพี่น้องบ่ว่าสิหายากหรือหาง่ายเราจะหาไปให้ทุกอย่างเลยนะคะ
อืมขอแค่อย่าให้เราอย่าติดแล้วกันเราจะจะได้ไปส่งได้
แม่พี่น้องขอภาวนาว่าให้เฮาอย่าติด อย่าได้มีผลเป็นบวกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบ่มีไผไปส่งห่อข้าวห่อน้ำน้องจะบ่มีไผซื้อของให้ทีมงานทุกคนจั่งซี้นะพี่น้อง
ครับผม
แต่คิดว่า ไอ้น้องๆในทีมงานล่ะค่ะน้าต้อมน่าจะผ่านแล้วล่ะเนาะ
เดี๋ยวจะเข้าเนี่ยเดี๋ยวจะเข้า
น่าจะผ่านแล้วแหละ ก็รอดูอาการของพวกเราอีกต่อไปเรื่อยๆนะคะ
เราก็มีอาการเหมือนกันนะตอนนี้
เป็นไงคะ
เป็นคือเหมือนจะไข้ กินน้ำขิงอยู่กัน
บอมันอาจจะนั่งรถนะมั้ง
เพลีย <coughs> นอนตื่นแต่เช้า
เนียนพี่น้อง อะไรสำหรับคลิปนี้ก็ ภารกิจด่วนเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะขอแค่น้องนิรุยผู้ใหญ่บ้านแพรพาอยากได้อะไรขอแค่ให้บอกนะคะไม่ต้องเกรงใจเรา
ครับผม
จะไปส่งให้ถึงหน้าตึกเลยนะคะ
โอเจียวแกฟุต
สำหรับ <laughs> เออพยาบาลว่า
โอเจียวแกฟุต
บ่แมนบ่แมนจะต้องเปลี่ยนนั่น โอ้ยมันเป็นที่นวลออกไปไกลเนี่ยเออ พยาบาลว่าบ่แม่นล่ะเป็นตาเปลี่ยนอันหน้าที่เป็นอิหยังก็แก้ฟูดบ่ บ่เป็นตาจะเป็นอันแก้ฟูดละบ่พยาบาลบ่หยอกอยู่ <laughs> ได้ได้เบิดนะคะขอแค่ให้บอกขอแค่น้องๆบอกเราไปให้ได้เสมอเลยนะจ๊ะด้วยรักและห่วงใย take care นะคะคนอยู่โอ้คนป่วยกับสู้ๆคนดูแลกับสู้ๆนะคะทุกคนสู้ๆไปด้วยกันกำลังใจเท่านั้นสำคัญที่สุดขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่บานด้วยเนาะที่
ครับผมครับ
ฝากเอ่อไอ้เพิ่นโอนเงินมาให้เย้าซื้อของไปให้น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับผม